สวัสดีครับ กลับมาพบกับเลิกงานมา reaction นะครับ ก็จริงๆ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ work from home เพราะว่าโควิดรอบ 3 ระบาด ก็เลยต้อง work from home เนาะ แล้วก็คือทำงานปกติเลยตามเวลา แล้วก็ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว ก็เลยจะมา reaction ซึ่งวันนี้นะครับเพลงที่จะมาทำการ reaction นะครับ ก็เป็นเพลงของวง GIDLE นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนต้องรู้จักวงนี้แน่นอน เพิ่ง comeback ไปเมื่อต้นปีเนาะกับเพลง WA นั่นเอง ซึ่งปังแบบเราชอบมาก เราทำคลิป reaction เพลงนี้ไว้ด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยก็ GIDLE ปล่อยเพลงใหม่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นเหมือนอัลบั้ม comeback เนาะ แต่เป็นเหมือนเป็นเพลงพิเศษที่ทำงานร่วมกับ Universe Music เป็นโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งก็เป็นเพลงที่produce โดย GroovyRoom นั่นเอง ใช่ ชื่อเพลงว่า Last Dance นั่นเอง โอ้โฮ แบบว่าชื่อเพลงชวนมาก ชวนแบบ ยังไม่รู้เนาะว่าจะมีอะไรบ้าง ก็คือมีการปล่อยภาพคอนเซปต์ ปล่อย teaser อะไรมาแล้ว สิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งสำหรับเพลงนี้ก็คือ เนื่องจากทุกคนทราบแล้วเนาะว่าซูจินหนึ่งในสมาชิกของ GIDLE เนี่ย ตอนนี้ยังต้องพักงานอยู่ ทำให้จริงๆแล้วเพลง Last Dance มีการอัดเสียง ถ่ายทำภาพโปสเตอร์ แล้วก็ถ่ายทำ MV ไปเรียบร้อยแล้ว พอซูจินพักงานเนี่ย แล้วเพลงกำหนดปล่อยในช่วงซูจินพักงานเลยต้องมีการอัดเสียงใหม่ ตัดต่อ MV ให้มีซูจินน้อยที่สุด แล้วก็ภาพคอนเซปต์อะไรเงี้ย ก็จะคือมีการโปรโมทแค่ 5 คนเท่านั้น น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็รอการกลับมาของซูจินในอนาคตเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป react กันแล้วเนาะ ถ้าทุกคนพร้อม 3 2 1 ไป
죽을 듯이 또 울어도 찢어질 듯이 불어도 벼랑 끝에 서 있어 도
เห็นเปล่า มี 6 คน อันนี้คือเขาตัดออกไม่ได้ไง
더 이상 상관없는 걸. 여리한 그 자태 붉어진 달 숨은 막 턱 끝까지 차올라 어느새 깊게 드리워진 밤
อันนี้เสียงใครอะ
심장은 뜨거워 she got the bomb. 얼음처럼 차가웠지
เมื่อกี้เสียงมินนี่เปล่า
아무렇지 않은 듯이 거친 땅을 딛고 나와 세상을 밟았지.
ช่วงนี้ชอบเสียงมิยอนมาก เสียงแบบมีพลังแบบ unique อะ
이미 빠져버린 게임 난 멈출 수 없었지. Oh 이제 나 집으로 돌아와 멈추지 마. 빛으로 달려가 이대로 영원한 시간 속에 머물러 더 이상 그녀는 없어. 온종일 last dance.
อุ๊ย ซูวาอยู่ center เลย
Oh, yeah. 온종일 last dance. Yeah.
เพลงคือเป็นดนตรีแบบเน้นเต้นเลยอะ เออ
온종 일
ท่อน Hook ก็เป็นแบบดนตรี เฮ้ย เพิ่งเคยเห็น GIDLE ทำแบบเนี้ย แบบเป็นเหมือนการบ่นการกระซิบอะ แต่ไม่รู้เสียงใครฟังไม่ทัน
심장은 멈추고 난 깨어나네.
โซยอนทรงผมเดิมสีผมเดิมกับเพลงวาย
집중해. 발이 달아오른 붉은색 음악이 필요해. 아침이 다가오면 나는 내일을 미루게. 발에 불이 나도록 춤춰 이 밤을 다 태우게.
ชอบดนตรีช่วงนี้จัง คือยังไม่ใช่ฮุกแต่ดนตรีมันแบบ เป็นดนตรีแบบ มีจังหวะเยอะเลยอะ จังหวะแบบ จังหวะแดนได้แล้วอะ อันนี้พรี
멈추지 마. 빛으로 달려가. 이대로 영원의 시 간 속에 머물러.
มินนี่ซะ
더 이상 그녀는 없어. 온종일 Last Dance.
ซูวาได้ร้องยังอะ เนี่ยท่อนเนี้ยซูจินอยู่กลาง แต่ว่าเห็นป่าวว่า MV เขาตัดให้มันดูแบบเหมือนไม่ค่อยเห็นซูจินแบบไม่ซูมเข้าไม่อะไร แต่เราก็เห็นเนาะเราจำได้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือซูจิน
짙은 연기에 사라지네. 어둠 어둠 속 비밀을 덮어줄게. 옷감 을 취 해
อันนั้นคือเสียงมินนี่ป่ะ
Hello. 들뜬 연기에 사라지네. 어둠 어둠 속 비밀을 덮어줄게. 네 앞에
หรือว่าซูวา
해줄게. Smash.
Smash จบแล้วเหรอ แง่จบแล้ว โอเคก็จบแล้วนะทุกคน คือ มีความรู้สึกว่าเพลงนี้ค่อนข้างฉีกไปจากเพลงเดิมๆของ GIDLE ทุกคนรู้สึกไหม แบบว่า คือจริงๆแบบเพลง GIDLE มันจะมีความแบบ ลึกลับลึกลับหน่อย ดนตรีแบบ มีเอกลักษณ์หน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาอันเนี้ยเหมือนเป็นพอมันด้วยความมันเป็นเพลงพิเศษเนาะ มันก็เลยดูแบบ อาจจะไม่ใช่แบบเป็นลายเซ็นเก่าๆของ GIDLE แล้วเพลงก็มีความเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ Electronic Dance Music สูงมาก แบบว่า เพลง คือดูไม่ใช่เพลงที่แบบว่า มีการแบบเวลามีการ comeback หรือปล่อยเพลง หรือว่าแบบ เป็นเพลงที่เป็นแบบ ขึ้น stage อะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นเพลงแบบนี้ใช่ไหม มันจะเป็นแบบ เพลงที่แบบว่า produce มาเพื่อการ comeback เลยอะไรเงี้ย มีดนตรีเมโลดี้เยอะนู่นนี่นั่น แต่ว่าเพลงนี้ก็คือด้วยความเป็นเพลงพิเศษแบบบอกไปแล้วเนาะ คืออันนี้พูดเลยว่าพอฟังไปฟังมาเรารู้สึกว่าให้ทุกคนนึกภาพเหมือนเดินอยู่ในห้างในโซนที่เป็นแบบ โซนเสื้อผ้าในร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นแบบ โซนพวก กระเป๋าน้ำหอมอะไรก็ได้อย่างเงี้ย เดินอยู่แบบช็อปปิงอยู่อะจะมีเพลงแบบเนี้ยเปิด เออ หรือไม่ก็อยู่ในร้านทำผมที่เป็นแบบซาลอนอะ เออ จะเป็นแบบดนตรีแบบชวน dance อะไรเงี้ย แต่ไม่ได้แบบ EDM หนักตุ้มๆๆแต่ก็คือเป็นแบบ ดนตรีที่มีจังหวะอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ นอกจากที่เรานึกถึงในห้างเรานึกถึงแบบ Catwalk ด้วยทุกคนรู้ว่าแบบใช้ไปเดินแบบอะไรเงี้ย เพลงอะแบบให้ mood แบบนั้นมาก ส่วนท่าเต้นเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้มองท่าเต้นเยอะขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่า เต้นเยอะ เออ แบบ ใช้ท่าเยอะ แล้วก็ดูใช้พลังเยอะกว่าเพลงวาด้วยมั้งในความรู้สึกเรานะ เหมือนไม่ค่อยเห็นท่าเต้นเท่าไรอะ หรือว่าเราไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้อะ อาจจะไปโฟกัสอย่างอื่น โฟกัสซูจินอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเรื่องของ MV อุ๊ย เราชอบ MV มาก แบบว่าโทน MV คือไปในทางแบบ dark ๆ สีแบบสีโทนเย็นแบบทึบๆเลย ม่วง น้ำเงิน สีดำ สีอะไรเงี้ย แม้ว่าจะมีแบบสีสว่างออกมาบ้างเป็นเขียวเป็นแดงบ้าง แต่มันก็ดูไปทางที่แบบหม่นๆ อะไรเงี้ย ไม่สีแป่นเกินไปอะไรงี้ แล้วก็มีการใช้แบบเหมือนใช้เลนส์เขาเรียกว่าเลนส์อะไรวะ พูดไม่ถูกอะ แต่มันเป็นแบบภาพแบบมันจะดูยืดๆอะ ภาพมันจะดูยืดๆออก แล้วก็คิดว่า MV ดูถ่ายในสตูทั้งหมดเลยอะแบบว่าจัดฉากอะไรเงี้ย จัดแสงจัดไฟนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใช่ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน ก็เป็นเพลงพิเศษ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยชื่อเพลง Last Dance เนาะ การเต้นครั้งสุดท้ายก็คือเหมือนแบบจัดเต็มเลยอะไรอย่างงี้เปล่า เออ เต้นตุ๊ดติด ก็เต้นเยอะแบบที่เราบอกถ้าดูดีๆอะคือเหมือนจะเห็นท่าเต้นน้อยแต่รู้สึกว่ามันเต้นหนักอยู่นะอะไรเงี้ยใช้ท่าเยอะอะไรงี้ โอเค ก็วันนี้จะประมาณนี้เลยฝากทุกคนไปติดตาม GIDLE ด้วยอาจจะไม่รู้มี stage หรืออะไรหรือเปล่าเพราะมันไม่ใช่เพลง comeback เนาะเป็นเพลงพิเศษ ฝากทุกคนตาม GIDLE ด้วยในอนาคตเมื่อซูจินกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเออก็อาจจะมี comeback อีกครั้งหรือ2ครั้งในปีนี้เราก็ต้องรอดูเนาะโอเค แล้วก็นอกจากจะฝากติดตาม GIDLE แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยเนาะก็จะทำ reaction แบบนี้ แม้จะ work from home ก็จะทำจ้า <laughs> โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย